จักสงเหม็งสาสานิมเฉโสปานิโจแมนหมาสีแม่มึงแสได้ว่าเสอ๋อทำเตะเอาโดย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  let's go man ในวันนี้ผมจะแจกเงิน สองหมื่น บาทใน map Beady City ด้วยการที่ผมจะไปจกปูน และให้คนทั้งเซิร์ฟมาตามผมใครจับผมได้รับไปเลย สองหมื่น มาดูกันว่าจะสนุกหรือเปล่าแล้วคลิปนี้ตอนท้ายมีผู้หญิงที่น่ารักมากด้วย รวมถึงคุณจะคิดไม่ถึงเลยแหละว่าเขาเป็นใคร ถ้าพร้อมดูคลิปกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และดูคลิปให้จบด้วย ไป let's go มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อป ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู โอ้ย ไม่สบายเลย ตายดิ
อ้าวคนไข้เป็นอะไรเหรอคะ
พอดีไฟฟ้าในเมืองมันขัดข้องอะครับ แล้วเครื่องช่วยหายใจผมก็ระเบิดคาจมูกผมเลยจมูกผมหาย
โอ้ตายแล้วทำไงดีอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั๊มปั๊มหายใจให้นะคะ
โอ้ได้เลยครับอืม
<laughs>
คุณหมอครับ คุณหมอชื่ออะไรครับ
ค่ะ คุณหมอชื่อคุณหมอเสียงใสค่ะเสียงใสค่ะ
อ๋อ ผมขอเรียกสั้นๆได้ไหมครับ
เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าดึ๋มได้ไหมครับ
อ้าวทำไมเรียกว่าดื่มล่ะคะ
เพราะว่าเวลาพูดว่าดึ๋มอะเสียงมันจะใสยังไงล่ะครับ ผมผมผมอยากรู้อะครับว่าชีวิตวันหนึ่งคุณหมอทำอะไรบ้างครับ
เออ ยืนรอคนสลบค่ะวันวันหนึ่ง
ก็ต้องทำ
หาเงินค่ะ
ต้องต้องรอคนสลบอย่างเดียวเลยเหรอครับ นายนายนายเขาบอกเราว่า
อะไร
ไม่ว่าเราจะเลื้อนแค่ไหน จะไม่มีใครว่า แต่สภาจะว่านายว่าเราเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเราถือให้คนข้างหน้านี้ดูอะ
สวัสดีครับสุดสวย
หวัดดีครับพี่
สวัสดีครับคนสวย พูดชุมว่าให้ฟังได้หรือไม่
ทำไมพี่ตัวสีนี้อ่ะพี่พี่ไปทำอะไรมาตกอะไรมา
พี่พี่กัดหายใจมาน้องสาว พอดีพี่เป็นอควาแมนปกติพี่อยู่ในทะเลเนี่ยพอขึ้นมาในหน้าสภาพเราเป็นอย่างเงี้ย
หายใจมา
พี่จะตายไหมพี่ให้หนูไปตักน้ำมาให้ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะพี่พี่ผายปอดให้แล้วพี่ผายปอดไปแล้วเนาะ
สงกรานต์ อุ้ยแต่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 รู้สึกว่าเหมือนจะหายใจไม่ออกอีกแล้ว
โอเคครับ
ผมมีรถอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้มันน่าจะปัญญาอ่อนน่าดูเลย
เฮ้ยตอนนั้นสีต้องข้างหน้าด้วยเหรอ
โอ้มันปัญญาอ่อนจริงด้วยว่ะ
โอ้รถอย่างนี้
เฮ้ยคุณโอ้โหขับรถชนรถผมรถผม
รถไม่แรงเลยฮะ
โอ
เป็นรอยเลยคุ้ณลงมาคุยกันได้ไหมลองรับมาลาย
ตายแล้ว
<laughs> รถเขาเราเฟียวแล้วกูขโมยรถคนอื่นต่อหน้าสภามึงคิดดูแล้วกันกูเถื่อนจัดอ่ะเดี๋ยวขับรถไปคืนก่อน อะไรเออเลโก้ไอ้นางนายนายนายรถนายอ่ะนาย
เอา
นายลงมาเดี่ยวกับเราดีกว่านายเฮ้ยมันมีหมัดอันทรงแข็งแกร่ง เอ้ยมันลุมมันลุมมันลุมโอ้ยโอ้ยลุมผมอย่าลุมผมโอ้ยมันอุ้มกูเลย
มา อันนี้คือทะเลาะวิวาทนะครับผมผมใส่นะ
คุณจะใส่อะไรผมเขามาตีผมก่อน
ไม่ผมเห็นคุณตีเขาก่อนนะ
คุณตำรวจไม่รู้หรอกในห้องในห้องน้ำเขาทำอะไรผมบ้างไอ้เหี้ย
เออ
นี่ผมทำแค่นี้ก็น้อยไปแล้วครับคุณตำรวจคุณจะเข้าข้างเกย์นั่นนะครับ
เขาทำอะไรคุณในห้องน้ำครับ
คุณตำรวจอย่าให้ผมพูดเลยผมเจ็บถ้าเราถ้าเราต้องการจะแบบจะเข้าคุกบ้างอ่ะเราต้องทำไงอ่ะนาย
โอเค
เซ็ตหย่อหมอเลย
อะฮะคุณคุณฟังไว้นะคนเนี้ยเขารู้จักฉันและเขากล้าที่จะเซ็ตหยอดฉันด้วยนะ
จะเข้าแน่
แล้วเขากล้าที่จะเซ็ตหย่อฉันด้วยคำพูดดูรุนแรงมากเลยนะเราคุณหมอ ต้องการผู้เล่นสามสิบคนหรือตำรวจสองคนโอ้ชิผู้เล่นสิบเก้าคนแม่งจกปูนไม่ได้นี่เฮ้ยคุณตำรวจทำไอ้นี่เล่นกันดีกว่าเดี๋ยว
ยิ่งกว่า
เอางี้
มันมันมันมีสองคนใช่ไหมคุณให้อีกคนนึงอ่ะตามคุณอีกคนนึงอ่ะเออขับหนีผมนั่งอยู่คันที่ขับหนีถ้าสมมุติว่าหนีได้อ่ะผมให้เลยสองหมื่น
อืม โหถ้าสมมติโดนจับอ่ะก็ตามระเบียบเหรอ
ถ้าสมมุติโดนจับคุณตำรวจก็โดนผมไง
เอาเลยตลอเชื่อผม
แป๊บแป๊บแป๊บผมไปตามก่อน
เอาเลยเอาเลย
อ่าทำติมมากเอาเว้ยสนุกแล้วเว้ย
สองหมื่นไว้สองหมื่น ไอหัวแดงอะ
นี่เลยกูคิดดูดิกูจกปูนยังมีตำรวจมาองคลักษ์มาองคลักษ์อ่ะเราชื่อเล่นชื่ออะไรครับหัวขาว
ชื่อชื่อกันครับ
ฮัลโหลพี่จกเลยพี่พี่จกเลยพี่เดี๋ยวผมพาไปพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ได้น้องชายพี่ดิวกับตำรวจไปแล้วตำรวจมันมันอยากได้เงินสองหมื่นเฮ้ยน้องชายพี่มียื่นข้อเสนอวะถ้าสมมุติว่าเราหยุดรถไอ้ตำรวจได้ก่อนตำรวจเราไปเลยเอาไปเลยหมื่นหนึ่งเอาวะ
ได้พี่ได้ได้ได้
แต่ถ้าน้องกัสขับรอดอ่ะน้องกัสก็เอาไปเลยสองหมื่น
เอาดี
เออแต่ถ้าไอ้หนุ่มคนนี้หยุดน้องกัสได้ไอ้หนุ่มนี้ได้หมื่นหนึ่งน้องกัสก็ไม่ได้เลยเลย
เฮ้ย เยี่ย โอ้โห
เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจลงรถมานี่ก่อนคุณตำรวจ
อะไรครับ
คุณตำรวจลงรถมานี่ก่อนนี่คุณตำรวจอันนี้อันนี้มันคือกัสไอ้ไอ้กัสเนี่ยถ้าสมมติว่ามันขับหนีคุณตำรวจได้ไอ้กัสเนี่ยมันจะได้ไปเลยสองหมื่นส่วนส่วนไอ้นี่ไอ้นี่เราเราชื่อเล่นชื่ออะไร
เออ อ่ะ อือฮึ อ่าถ้าผมยิงได้อะ
พี่ทันจิโร่พี่ทันจิโร่
ทันจิโร่มึงคิดได้ไงวะเนี่ยถ้าทันจิโร่มันหยุดรถของไอ้กัสได้ก่อนอ่ะทันจิโร่มันจะได้ไปเลยหนึ่งหมื่น
โอเคถ้าผมได้อะผมได้สองหมื่น
ใช่แต่มันก็จะไม่พอกับไอ้นี่เดไอ้ไอ้ทันจิโร่ถ้ามึงหยุดกูได้เอาไปเลยสองหมื่น
ได้พี่ได้ได้ได้
อ่ะสองหมื่นเท่ากันหมดเลยนะ
ได้พี่
สองมีสองหมื่นวะดูแป๊บหนึ่งสิบร้อยพันโอเคมีหมื่นอยู่กัสอย่าทำให้พี่ผิดหวังน้อง
โอ้โห
ไปแล้ว ว้าว เหินเลโก้น้องกัสสู้ๆเขา
น่ากลัวจัดอะพี่รถตอรอมันได้นี่ด้วยไง
จริงเหรอ เราไปกลัวมันทำไม
ไม่พี่ผมมันมันยิงคมพี่มันยิงคมพี่ผมกลัวมันพี่
โอ้อ๋อคือมันจะยิงสี่ล้อก่อนเหรอถึงมันจะบั๊มได้นะ
ไม่ สามอย่างแล้วถึงจะบัมได้พี่แต่ถ้าเป็นเขตนอกเมืองอย่างนี้บัมได้เลยพี่
โอ้งั้นเราออกมานอกเมืองเราก็โดนนี่เอาแล้วครับได้เวลาจับแล้วนะครับผมสิบนาที
แล้วแล้วน้ำมันผมจะหมดไง แล้วน้ำมันผมจะหมดไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถตำรวจอยู่ข้างหลัง
แล้วบอกจุดด้วยนะอยู่อยู่ข้างหลังเลยเหรอ
ไม่มัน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 อยู่ไกลอยู่ไอ้ตรงนั้นน่ะที่มันเอาไว้ตีอาวุธตีอะไรพวกนั้นน่ะโอ้เลยเข้าเมืองดีฝ่า
โอ้ย
<laughs> รั้วสีแดง เฮ้ยตำรวจ
ไม่โดนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
น้องน้องกัสทำได้โอ้ เฮ้ยโคตรสูตรตำรวจมาแล้ว
มันลงแล้ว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 
โคตรระทึกอ่ะไอ้ รถเลโก้อุ้ยตำรวจตำรวจ
หนีตำรวจเลโก้
เฮ้ย มันเหินขึ้นได้จริงว่ะฟิว
ขึ้นได้ปะวะขึ้นได้ปะวะขึ้นได้แล้ว
เหินแล้วติดเลยปะเนี่ย
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ตำรวจอยู่ข้างล่างเอาเงี้ใครหลุดรถผมได้เอาไปสองหมื่น
รอดูรอ
อุ้ยตำรวจโอ้พยายามได้ดีอันนี้คือขึ้นยากเหรอ
ขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่พี่แต่ถ้าถ้ารถแรงก็ขึ้นได้
พี่ว่ากัดเราลงไปแว้นเลยตอนนี้เหลือแค่ห้านาทีเองไปแล้ว
เอาดี
ว้าวโอ้ยชิลกัดจริงๆพวกมันตามเราไม่ได้เลยแต่พี่เห็นอะไรบินได้วะเมื่อกี้นี่เลยจอดรอเลยจอดรอเลยคันพอมันมีรถหนึ่งคันมาปุ๊บเราออกเลย
เราค่อยออกเลยเหรอ
อุ้ยเอ๊ ชิลแล้วโอ้
ตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
อะไรจุกรู อุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นรถมาขึ้นรถมาการ์ด ยางแตกแล้วคุณตำรวจผมขออีกเทคหนึ่งผมขอเทคหนึ่ง รอบนี้จะไม่มีการโพสต์ทวิตนะครับเหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับสั้นๆไปเฮ้ยมันล็อกไว้เว้ยโอ้น้องกัดนี่ดาวเด่นในคลิปพี่เลยนะเว้ยตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่ด้วย
เอาดี
เอาดีดิ
ไอ้เหี้ย
กดดันเข้าไปใหญ่
กดดันจัดอ่ะ
อุ้ย
พี่กดดันจัดพี่กดดันจริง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 
เหลือเวลาอีกสามนาที เฮ้ยลดความ
กดดันจริงรับไม่ได้รับไม่ได้
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
กดดันจัด
น้องกัดตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นสิพี่นี่ไงพี่ตื่นเต้นมากพี่ตื่นเต้นมากโคตรลุ้นอ่ะโคตรลุ้นอ่ะตอนเนี้ยโคตรลุ้น
นี่ไงเราขับออกไปข้างนอกเลยข้างนอก เมืองเราจะ
go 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 go
โดนเราจะแพ้ปะวะหนึ่งนาทียี่สิบวิหนึ่งนาทีสิบหกวิ โอ้ยคนขับกูกระเด็นรีบวิ่งขึ้นมาแล้วอุ้ย เยี่ยน้องกัสเดิน
สี่ล้อแล้วสี่ล้อแล้ว
เอาเฮ้อผมแดงไหนได้ตัวฉันไปอย่างนั้นล่ะ
ทำไมยิงไม่ล้มอ่ะ
ยา ไม่ต้องแจกตังค์ใครเพราะคุณจับตัวเองได้โว้ยนี่ไงครบแล้วไอ้น้องโอ้ยลงรถมายำล็อกเสร็จเกินโอ้คุณเสียงใสครับผมกลับมาแล้วครับคุณเสียงใส
รอดเหรอ
เกม
อ๋อเกม
ผมไม่ได้เกมครับนี่ผมขับมาโรงพยาบาลเองครับเนี่ยผมจะให้คุณเสียงใสดูว่าผมเนี่ย
เออคนนี้เกม
อ๋อ
ขับปกติตำรวจมาเองกับมือคุณตำรวจผมแดงครับเลขอะไรครับคุณเป็นคนยิงได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ดี
หนึ่งสองเจ็ดครับ
ไม่ดีมันไล่แล้วน่ากลัว
หนึ่งสองเจ็ดได้เลยครับ
เอา จับ จับได้นี่คือไม่เอาเข้าคุกเหรอ
โอ้ไม่มันเลยว่ะอยากเห็นคนเข้าคุก
คุณเอาผมเข้าคุกผมก็แค่กดออกเกม
น้องโยเกิร์ตมาแล้วน้องโยเกิร์ตมาแล้ว
สวัสดีครับน้องโยเกิร์ต
ไม่เกิดมาละ
อืมอันอันนี้ขอ โอ ซี ได้ไหมขอแบบ โอซีได้ป่ะ
ไม่ได้ยินเสียงน้อง
ขอโอพีอะไรครับขออบโอพีเหรอครับได้ครับน้องโยเกิร์ต
บอกว่าอัน พี่อันอันนี้หนูติดตามพี่อยู่ โอ ซี นะ
พี่ก็ติดตามหนูเหมือนกันเลยพระเจ้าน้องโยเกิร์ต
<laughs> อะไรอ่ะ
น้องโยเกิร์ต
ประเด็นน่ะคือกูไม่ได้ยินเสียงเขาเว้ย
แต่ว่าเราได้ยินเสียงเธอตลอดนะเสียงใส
โอ้ยก็ได้ยินเสียงคนเหมือนกันค่ะ
อุ้ยเราได้ยินเสียงเธอในใจเรามันแบบ มันแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมน้องโยเกิร์ตครับพูดจุ๊บม้อยฟังได้หรือเปล่าครับ
จุ๊บ
อุ้ย
อันนี้พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อ ไอ ซี ชื่อว่าแดดดี้ครับชื่อ โอ ซี ชื่อว่าที่รักครับเรียกเลย
โอ้
รักแดดดี้นะคะจุ๊บ
อุ้ย
ใช่
เขาเรียกพี่แดดดี้มิกอุ้ยยืนขึ้นเลยเฮ้ยอันนี้คือโทษทีนะครับคุณชื่ออะไรอะครับเสื้อเสื้อม่วง
ชื่อดีมครับ
อ๋อแม่ขอโทษทีนะครับผมต้องคุยกับผู้หญิงจริงสวัสดีครับ
อ้าวอะไรอ่ะ
โอ้โห
น้องแล้วน้องโยเกิร์ตมีหวานใจไหมครับ
ยังไม่มีเลยครับรอที่ชื่อแดดดี้มาเป็นให้
อุ้ย อุ้ย เขินเลยอะครับ
นะก็ได้เวลา
ซีมอนเพื่อนเรียกไปเตะบอลยังซีมอน
อ๋อเรียกเรียกแล้วพี่เรียกแล้วไปไปไป
โอ้ ไอชี้กูโดนราอุลจ้องจะล่อตัวไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แดดดีด้วยนะคะจุ๊บ
เอา